หากใครอยากมีชีวิตที่รุ่งเรือง โชติช่วง ชัชวาล ไปด้วยสิ่งดีงาม แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง วันนี้เราได้นำเสนอเกี่ยวกับคาถาดีๆ จากหลวงปู่ครูบาธรรมชัย เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ทำการสวดมนต์ เจริญภาวนา และสวดคาถาดังต่อไปนี้ นี่คือคาถาพระพุทธเจ้าห้ามทุกข์ของหลวงปู่ครูบาธรรมชัย พระอริยสงฆ์ชื่อดังแห่งชาวล้านนา เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วให้ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง จาติกันตัง มะระณะกัน ปานาติกัน สารพัดกันกัน พุทธัง อะระหัง จังงัง ภาเว สัมปติชามิเม สัมมุขา สัพพาหะระติเต สัมมุขา อิอะระนัง อะระหัง กุสลา ธัมมาสัมพุทโธ ทุสะนะโส นะโมพุทธายะ สวดสามจบ พระคาถานี้มีคุณวิเศษ ดลให้ชีวิตรุ่งเรือง แคล้วคลาดจากสิ่งร้าย อันตรายต่างๆ เป็นที่รักชื่นชมของผู้คนทั่วไปทุกแห่งหน ประวัติหลวงปู่ครูบาธรรมชัย ครูบาธรรมชัย นามเดิมว่ากองแก้วเมืองศักดิ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ หก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงกับเดือนเก้าเหนือขึ้น สิบสี่ ค่ำ ปีขาน ชสก ทางเหนือเรียกว่า ปีกาบยี่ รศหนึ่งสามสาม จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ถือกำเนิดที่หมู่บ้านสันป่าสัก หมู่ที่ หก ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นบุตรของนายสุจา หรือหนานพรหมเสน มารดาชื่อนางคำป้อ บิดามารดามีอาชีพเป็นแพทย์แผนโบราณ และช่างไม้ ทำสวนทำนา มีพี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกันเจ็ดคน ท่านเคารพบูชาบิดามารดามาก เชื่อฟังคำสั่งสอนอยู่ในโอวาทของผู้บังเกิดเกล้าอย่างเคร่งครัด ท่านเป็นผู้มีนิสัยพูดจริงทำจริง ไม่เหลาะแหละเหลวไหล สนใจในธรรมะ ชอบเข้าวัดเข้าวามาตั้งแต่เล็กๆ เพราะบิดาเคยบวชเรียนมาแล้ว รอบรู้ในอรรถในธรรม จึงได้อบรมปลูกนิสัยลูกๆทุกคน ให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ท่านได้เข้ารับการศึกษาจากโรงเรียนประชาบาล ณ บ้านสันป่าสัก จนจบชั้นประถมปีที่สาม มีความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน กิริยามารยาทเรียบร้อย มีความอุตสาหะพยายาม เป็นผู้ที่มีความเสียสละ กตัญญูกตเวที ต่อบุพการี เมื่อท่านเรียนจบชั้นประถมสาม อายุ สิบห้า ปี ครูบาธรรมชัยได้เข้าอบรมเป็นศิษย์วัดสันป่าสักอยู่สามเดือน หัดท่องเรียนเขียนอ่านตัวอักขระพื้นเมืองเหนือ และเรียนสวดมนต์สิกขาสามเณร โดยมีพระบิดาและพระอินหวันเป็นผู้สอน เมื่อท่องเรียนเขียนอ่านได้คล่องแล้ว จึงได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นสามเณรอยู่ได้หนึ่งพรรษา มีความสนใจในสมถกรรมฐานมาก ไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่ที่ไหน จิตใจคอยครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องของการธุดงค์ของพระสงฆ์องค์เจ้า รุ่นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่บวชเรียนแล้ว นิยมพากันเข้าป่าบำเพ็ญเพียรภาวนา แสวงหาธรรมวิเศษ เราเป็นสามเณรน้อย ก็ได้ชื่อว่าบวชเรียน เข้ามาอาศัยในพระศาสนา ควรจะออกเดินทางเข้าป่าดูบ้าง เพื่อแสวงหาธรรมอันวิเศษ จากนั้นครุ่นคิดไตร่ตรองอยู่หลายวัน ท่านจึงเข้าไปกราบลาสมภารเจ้าวัดว่า ขอลาเข้าไปบำเพ็ญกรรมฐานในป่าสักหนึ่งพรรษา สมภารวัดก็ตกใจ เพราะยังเห็นว่าเป็นสามเณรอ่อนพรรษา ไม่ประสีประสาในเรื่องอรรถธรรม ตลอดจนวัดปฏิบัติของพระธุดงค์ดีพอ ขืนเข้าไปอยู่ในป่าก็อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้โดยง่าย จึงได้ห้ามปรามไว้ แต่ครูบาธรรมชัยหรือสามเณรกองแก้วในสมัยนั้น ก็ยืนกรานที่จะเดินธุดงค์เข้าป่าไปกระทำความเพียรแต่เพียงผู้เดียวให้จงได้ สมภารเจ้าวัดอ่อนอกอ่อนใจเลยอนุญาตให้ไปได้ตามปรารถนาไม่อยากขัดศรัทธาให้เป็นบาปและยังได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานในป่าให้หลายอย่างด้วยความเมตตาเอ็นดู สามเณรกองแก้วหรือครูบาธรรมชัยบำเพ็ญกรรมฐานอยู่ในป่าห้วยน้ำดิบสามเดือนจึงได้กลับมาอยู่วัดได้เข้าเรียนนักธรรมกับพระภิกษุแดงวัดพระยืน ต่อมาพออายุได้สิบเก้าปีก็สอบนักธรรมตรีได้และได้เรียนนักธรรมโทที่วัดมหาวันสอบนักธรรมโทได้เมื่ออายุยี่สิบปีในปีนี้เองท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุได้นามฉายาว่าธรรมชโยณพัทธสีมาวัดหนองลมตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เมื่ออุปสมบทแล้วมาจำพรรษาที่วัดสันป่าสักบ้านเกิดพระปิ่นตาได้สึกออกไปพระอินหวันเป็นเจ้าอาวาสครูบากองแก้วธรรมชโยจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแทนพระปิ่นตา ต่อมาท่านได้เป็นครูสอนนักธรรมที่สำนักวัดสันป่าสักและวัดน้ำพุตำบลเดียวกันและสอนโรงเรียนประชาบาลด้วยสอนอยู่เป็นเวลาถึงหกปี ในระหว่างที่สอนอยู่นี้เมื่อมีเวลาว่างก็ได้เดินทางไปนมัสการครูบาเจ้าศรีวิชัยที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในสมัยนั้นได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยและหมั่นไปหาท่านอยู่เสมอด้วยความเคารพเลื่อมใส บูชาเป็นปรมาจารย์ หลวงปู่ครูบาธรรมชัยธรรมชโยมรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ สิริอายุรวม เจ็ดสิบสาม ปี หก เดือน หลวงปู่ครูบาธรรมชัยธรรมชโยได้ประกอบภาระหน้าที่ของพระสงฆ์ที่มีต่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ทุกประการคณะศิษย์ได้อาราธนาพระสรีระร่างของหลวงปู่เก็บรักษาประดิษฐานไว้ในโลงแก้วณวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ศรัทธาประชาชนได้กราบสักการะบูชาจนถึงปัจจุบัน